สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบห้า มกราคมปี หกแปด นะครับ วันนี้ก็ช่วงเช้าๆนะครับเนาะ ของวันเสาร์นะครับเนาะวันพักผ่อนของใครหลายคนนะครับเนาะ ใครที่ยังทำงานอยู่ก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็วันนี้จะวางแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับให้ เอฟ ซี ทางช่องเพื่อเป็นแนวทางนะครับ วันนี้เป็นของคุณลุงใจดีนะครับ ก็ขอบคุณคุณลุงใจดีนะครับเนาะให้แนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่อง แนวทางดีๆแม่นๆนะครับเนาะ ก็ก่อนอื่นก็ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับก็คลิปพาน้องนนท์มา เที่ยวนะครับเนาะปั่นจักรยานออกกำลังกาย ที่สวนบางกระเจ้าเหมือนเดิมนะครับ ชมธรรมชาติสวยๆบ้านเรานะครับเนาะต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำลำธารเหมือนเดิม ท้องฟ้าสีครามน้ำใสๆลมพัดเย็นๆเหมือนเช่นเคยนะครับ นานๆมองหน้ากันนะครับเนาะจะได้ไม่เบื่อเน้นไปที่แนวทางนะครับ ธรรมชาติบ้านเราครับเราของสวยๆงามๆเจริญหูเจริญตา ที่สว่ามาเที่ยวก็ได้เดินทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิม บรรยากาศดีครับเนาะพาชมอุโมงค์ต้นไม้ บรรยากาศร่มรื่นสายรักธรรมชาติแนะนำเลยนะครับเนาะที่สวนบางกระเจ้าพระประแดง มีคนมาเดินเล่นปั่นจักรยานออกกำลังกายบ้างบางคนก็วิ่งครับเนาะ ปั่นจักรยานจะเยอะฝ่านะครับ อุโมงค์ต้นไม้ร่มรื่นดีครับเนาะมาช่วงบ่ายๆถึงเที่ยงได้สบาย พอมีลมนะครับเนาะ น้องนนท์ชอบมากนะครับพามาปั่นจักรยานออกกำลังกาย ก่อนกลับบ้านก็แวะให้อาหารปลานะครับเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยสายรักธรรมชาติแนะนำเลยนะครับเนาะที่สวนบางกระเจ้าที่พระประแดงนะครับเนาะอยู่แถวนี้ถ้าสายรักธรรมชาติก็มาได้เลย ก่อนอื่นก็ไปดูผลงวดที่แล้วก่อนนะครับเนาะของคุณลุงใจดีนะครับเนาะ งวดที่แล้วคุณลุงใจดีให้มาบนล่างครับเด่นสามรองศูนย์นะครับ เด่นสามรองศูนย์จับคู่ให้ สามสอง สามเก้าสามเจ็ดนะครับ เข้าตัวเด่นเป๊ะเลยครับเนาะสามสอง แกเน้นให้เลยครับแกเน้นสามสอง สามเก้านะครับเนาะ เข้าตัวเน้นครับเนาะเต็มๆเลย แกจับคู่ให้เจ็ดคู่ตลอดนะครับสำหรับคุณลุงใจดี จับคู่ให้สามสอง สามเก้า สามเจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์หก หกเจ็ด สองศูนย์นะครับแกเน้นให้สามคู่ คือสามสอง สามเก้ากับสองศูนย์นะครับเข้าตัวเน้นเป๊ะนะเนาะเป็นเป็นตัวกลับนะครับ เสียดายนะครับเนาะ หกเจ็ดของแก แล้วทางเขาออกเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าบนนะครับเนาะเจ็ดเจ็ดเก้าของแกจับคู่ให้หกเจ็ดเกือบเข้าบนล่างครับเนาะหกตีลังกาครับเนาะ ไอ้เก้าตีลังกาครับเนาะพูดผิด เก้าตีลังกามาเป็นหกไม่งั้นเต็มเต็มทั้งบนทั้งล่างนะครับ ของคุณลุงใจดี คู่หนึ่งนะครับเนาะ เกือบได้บนได้ล่างนะครับเพราะคุณลุงใจดี ก็วันงวดนี้ก็ได้มาแล้วครับเนาะคุณลุงใจดีโทรไปเอากับแกแล้ว ก็ขอบคุณคุณลุงใจดีครั้งหนึ่งนะครับเนาะใครเป็น เอฟ ซี คุณลุงใจดีก็เลือกดูครับเนาะ ถ้า งวดนี้แกไม่เข้าครับเนาะคุณลุงใจดี เลขเด่นแกก็ยังทำงานนะครับเนาะแกบอก เลขดิดเลขติดเลขอะไรแกเลขเด่นแกยังเดินดีนะครับ น้อยครับเนาะที่ว่าจะหลุดแบบหลุดไปเลยมีนะครับไม่ใช่ไม่มีแต่มีน้อย เลขเด่นแกก็ยังทำงาน ก็วันนี้ให้มาแล้วนะครับเราขอบคุณขอบคุณคุณลุงใจดีครั้งหนึ่งนะครับใครสะดวกจดจดไว้นะครับใครสะดวกจด สะดวกแคปก่อนเราแคปเหมือนเดิมนะครับสำหรับแนวทางของ รัฐบาลไทยครับงวดที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกแปดนะครับ ช่วงนี้ออกตรงกับวันเสาร์นะครับเนาะ วันเสาร์ที่หนึ่งวันเลือกตั้งนะครับเนาะเลือกตั้งอบอบจประมาณนี้ครับเนาะ หลังเลือกตั้งเสร็จก็มาลุ้นรัฐบาลไทยกันต่อนะครับเนาะ วันนี้นะครับให้มาแล้วนะครับใครสะดวกจดจดไว้นะครับรางวัลนี้บนล่างนะครับ เด่นสามรองหนึ่งนะครับเหมือนเดิมครับเนาะวันก่อนแกเด่นสามรองศูนย์ วันนี้เด่นสามรองหนึ่งนะครับบนล่าง จับคู่ให้เจ็ดคู่เหมือนเดิมนะครับคุณลุงใจดี มีสามหก สามเจ็ด สามศูนย์ สามเก้าหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้านะครับ ทวนครั้งนะครับคุณลุงใจดีบนล่างนะครับเด่นสามรองหนึ่ง จับคู่สามหก สามเจ็ด สามศูนย์สามเก้า หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งเก้านะครับแปดคู่ เจ็ดคู่นะครับเนาะพูดผิด เจ็ดคู่นี้ให้เน้นไปที่สามหก สามเจ็ด สามศูนย์เอ้ยสามหกสามเจ็ดแล้วก็หนึ่งหกนะครับเน้นให้สามคู่ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางของคุณลุงใจดีนะครับเรื่องของรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์ปีหกแปดนะครับ ถ้าเป็น เอฟ ซี คุณลุงใจดีก็ จัดไปนะครับเนาะจัดไป หรือว่าใครมีเลขดีดีเด็ดเด็ดเลขเด่นนะครับเนาะถ้าไม่ชอบที่คุณลุงใจดีจับคู่ให้ก็เอามาประกบเลขสามกับเลขหนึ่งได้เลยนะครับเนาะ ใครบอกชอบเลขสามคุณลุงกับเลขหนึ่ง แต่ว่าไม่ชอบที่แกจับคู่ให้ก็หาตัวอื่นมาได้เลยนะครับเนาะ ชอบแปดมากกว่าก็ใส่สามแปดนะครับ ชอบสองชอบสี่ก็มาใส่สามสี่สามสองครับเนาะก็ว่ากันไป คุณลุงใจดีงวดที่แกก็มั่นใจเหมือนเดิมครับงวดที่แล้วแกบอกได้เต็มๆเลย วันนี้แกก็มั่นใจอีกแกว่าเลขไปไหนไม่น่าไกลครับแกบอก ไม่น่าไกล เลข เหมือนกับงวดก่อนนู้นออกสองศูนย์เก้าครับแล้วก็มาเจ็ดเจ็ดเก้า รัฐบาลไทยช่วงเลขล่างก็สองหนึ่ง สามหนึ่งห้าหนึ่งอะไรวนอยู่ หกหนึ่งประมาณนี้เนาะแกบอกไปไม่ไกล จะจับทางถูกไหมแค่นั้นแกบอกครับเนาะแกว่าค่อนข้างมั่นใจ ก็เป็นไปได้ครับเนาะหวยรัฐบาลไทยไปไม่ไกลครับเนาะ ใกล้ๆเคียงๆนี่แหละแต่ว่าไม่ใช่ตัวเดิมครับเนาะน้อยมากที่เป็นตัวเดิมรัฐบาลไทยไม่เหมือนฮานอยครับเนาะ ไม่เหมือนฮานอยไม่เหมือนลาวนะครับ น้อยมากที่จะออกตัวเดิมอาจจะใกล้เคียงก็จริงแต่ไม่เหมือนตัวเดิมแน่นอน นานนานจะมีทีนะครับเนาะออกตัวเดิม สำหรับทางรัฐบาลไทยนะครับเนาะ ถ้าใครคำนวณได้ตัวเดิมสามารถขีดทิ้งได้เลยนะครับเนาะ หรือไม่ก็เอาไว้นิดหน่อยนะครับเนาะเอาไว้นิดหน่อยไม่ต้องเยอะนะครับถ้าเป็น รัฐบาลไทยถ้าใครคำนวณได้หรือว่าเลขธูปเลขเทียนอะไรก็แล้วแต่นะครับเนาะ นานมากครับเนาะ กว่าจะมาตัวเดิมได้เรียกกันเป็นปีครับเนาะไม่ใช่เป็นงวดเรียกกันเป็นปีได้เลยก็จะมาได้อีก ประมาณนี้นะครับเนาะ สำหรับรัฐบาลไทยเราก็วันนี้ก็มีฮานอยด้วยครับเนาะถ้ามีเวลาต่อที่ฮานอยครับเนาะ ฮานอยสายๆนะครับเนาะสายๆเที่ยงๆ ช่วงเช้าก็รัฐบาลไทยไปก่อนนะครับ รัฐบาลไทย ช่วงนี้หาข้อมูลไปครับเนาะหาข้อมูลไป ได้ดีๆติดก็ลงทุนได้เลยจะปล่อยไว้นานนะครับเนาะหาข้อมูลได้แล้วจะปล่อยไว้นาน เดี๋ยวเข้าโครงการหารสองนะครับ ใครหาคัดดีๆเด็ดๆได้ดังใจแล้วก็รีบจัดนะครับมีช่องทางไหนก็จัดได้เลย ถ้าไว้นานๆรอวันสุดท้ายก็โครงการหารสองแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะแล้วก็ฝากไว้คลิปนี้ครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ